สวัสดีค่ะ ใครเบื่อมั่ง อยู่บ้านแล้วเบื่อเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรกินกันไป อยากกินของหวาน แต่ออกไปข้างนอกไม่ได้ ติดโควิด ก็มา เรามาทำของหวานกินกัน วันนี้เราจะทำช็อกโกแลต เอ่อ เค้กช็อกโกแลตชิฟฟ่อน ทำกันง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ทำอะไรที่มันไม่ค่อยยุ่งยาก โอเคนะคะ มา เรามาเริ่มทำกันเลย ทำทีละขั้นตอนมันจะได้ไม่ต้องปวดหัวค่ะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องว่า เออ มันทำยากนะ มันขั้นหลายขั้นตอน โอเค มันหลายขั้นตอนแต่มันง่ายค่ะ โอเคนะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวแป้งก่อน เราจะใช้แป้ง ทั้งหมด ชั่งค่ะ ใช้แป้งทั้งหมด เก้าสิบกรัม ชั่งค่ะ ใส่เข้าไปหกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่ใส่ร้อยหนึ่งเลย เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย โอเค หนึ่งร้อยกรัม เอ่อ ผงฟู เอ้ย ทำไมปิดไม่ได้ ผงฟูครึ่งช้อนชา ใส่เข้าไป เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงโกโก้ สามสิบกรัม ค่อยๆตวงค่ะ โอเค สามสิบ กรัม มาร่อนค่ะ อึ๊บอย่าลง ร่อนค่ะ โอเค พักไว้ น้ำตาล น้ำตาลเจ็ดสิบกรัม นี่น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ หกสิบ เจ็ด หกสิบเก้า เจ็ดสิบกรัม พักไว้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ โอเค เสร็จเป็นหนึ่งส่วน อันนี้เราจะใส่ไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวกับไข่แดง เราแยกกันนะคะ สามฟอง เพราะไข่มันฟองเล็ก ถ้าใครใช้เบอร์ใหญ่ก็ใช้แค่สองฟองนะคะ อันนี้ไข่เบอร์เล็ก ห้ามมันนะคะ โถ โถตี เอ่อ ไข่ขาวห้ามมันนะคะ โอเค นมข้นจืด สามสิบกรัม นมข้นจืดสามสิบกรัม น้ำอีกห้าสิบกรัม น้ำเปล่าค่ะ อีกห้าสิบกรัม น้ำเปล่าอีกห้าสิบกรัม น้ำมันพืชห้าสิบกรัม น้ำมันพืชอีกห้าสิบกรัม ไม่เยอะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา แค่นี้อย่าใส่เยอะ โอเค มาคนให้เข้ากัน โอเค พอเข้ากันดีแล้วใส่ค่ะ แป้งที่เราร่อนไว้ใส่ลงไป เปิดเตาอบไว้ก่อนนะคะ เตาอบ เปิดเตาอบไว้ก่อนนะคะ เตาอบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศา ให้เตาอบเขาวอร์มก่อน อันนี้เอาช็อกโกแลตไปเวฟด้วย เพราะเดี๋ยวจะใส่ช็อกโกแลต จะแอบเอาใส่ในนี้หน่อยนึง ให้มันเข้มข้นค่ะ ละลายช็อกโกแลตแล้ว จะเอาแอบมาใส่ในนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะ เนี่ยหนึ่งช้อนกินข้าวเราใส่เข้าไป เพื่อความเข้มข้นค่ะ อันนี้พักไว้ ไม่ยุ่ง เพื่อความตัวเพื่อตัวเค้กมันจะได้เข้มข้น รับรองอร่อยค่ะ โอเค ได้ประมาณนี้ พักไว้ค่ะ โถห้ามมันใส่ไข่ขาวเข้าไปค่ะ ลองดูเส้นสามฟองได้เท่าไหร่ สามฟองได้อยู่ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ กรัมเอาน้ำตาลค่อยหายอ่ะเจอแล้ว ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ น้ำตาลห้าสิบกรัม เขาใส่กันสามครั้งค่ะ อันนี้ใส่มันทีเดียวเลย เกินนิดหนึ่ง โอเค น้ำตาลห้าสิบกรัม ครีมออฟทาท่า ใส่มันทีเดียวเลยทุกอย่าง หนึ่งส่วน สี่ช้อนชาค่ะ ไม่เต็มดีนะคะ นิดนึง เก็บไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนตาชั่ง แล้วก็มาหัวปั่นกับโถปั่นยา ยามันค่ะ ใส่อุปกรณ์ของเรา เราจะใช้ เตาตัวเล็ก ที่ปั่นตัวเล็ก ที่มือถือ เครื่องปั่นมือถือโอเคนะคะปั่นค่ะ ค่ะประมาณนี้แหละไม่ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะกลางกลาง อ่อนจนเกินไปเดี๋ยวก็ยุบ เบาๆมือนะคะเดี๋ยวเขาจะละลายหมดเดี๋ยวเขาจะยุบหมด โอเค มาตัวนี้ทีนี้กลับมาทางนี้ค่ะ มาปั่นทีนี้แบ่ง แบ่งใส่สาม สามรอบนะคะ ตะล่อมเบาๆมือนะคะ โอเค เทใส่พิมพ์ค่ะ บอกก่อนนะคะไม่ใช่มืออาชีพค่ะ ไม่ถนัดเรื่องทำขนมแต่ก็ทำกินเองได้ค่ะ ใส่ค่ะ เทลงไปให้หมดเลย ถ้ามืออาชีพเห็นเขาต้องด่าเราแน่ๆ ทำไมทำอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ กินเองค่ะ จะได้มัน โอเค เราเปิดเตาอบไว้แล้วใช่ไหมคะ นี่ข้อหนึ่ง นี่ไล่ฟองอากาศค่ะ เราเปิดเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศา แล้วทีนี้เราจะอบอยู่ที่ประมาณไม่แน่ใจนะคะ ดูดูเช็คดูที่เค้กเปิดไฟบนไฟล่างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือ สามสิบห้า นาทีนะคะ คอยเช็คเอานะคะ จะไปอบก่อนแล้วก็มาดูตอนมันสุกเลยนะคะ หมดเวลา โอ้ยร้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เคาะเบาๆ หยุดเลย สุกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเช็คก่อนค่ะ ยังไม่ได้เช็คที เช็คก่อนนะคะ เช็คข้างในว่าข้างในนางสุกหรือเปล่า เช็คตรงกลางเลย ถ้าอย่างนี้ไม่สุกค่ะ ท่านผู้ชม ต้องเวฟต่อนะคะ ถ้าเป็น ถ้า ถ้าติดอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่สุกค่ะ แล้วก็ไม่แน่ เพราะว่า เราใช้ไอ้นี่ไง ใช้ช็อกโกแลตไง อืม ชิมที่มันติดไหม อร่อยหวานกำลังดีค่ะ เดี๋ยวขอเวฟอีกนิดนึง เอ้ย ขอเข้าตู้อบอีกสัก สิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเค ถือว่าสุกค่ะ สำหรับบ้านนี้เค้กก้อนนี้เวฟไปที่ ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ขอเบาๆ หาตะแกรงมาวาง ร้อน หาตะแกรงมาวาง วางให้เขาอุ่นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ นะคะ มาค่ะ เย็นแล้วอุ่นๆค่ะ ไม่ ไม่ถึงกับเย็น เราจะเอาตัวเค้กนี้ออก จากฐานนะคะ กิดขอบบนนิดนึงนะคะ โอเค โอเค หน้าตาเป็นยังไงมั่งคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ เราก็จะคว่ำหน้าเขา แล้วก็กลับค่ะ ระวังหลุดมือนะ ร้อนอยู่นะคะ แต่ร้อนไม่มากละ เราก็จะเอาออก เดี๋ยวเราจะเอากลับเข้าไปอีก เพราะเราจะทำตัวครีมนะคะ โอเค ค่อยๆแกะ แผ่น กระดาษ ไข่ที่เราลงก้นออกก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ไล่ขอบเข้าไป นี่ค่ะ เนียน เหมือนหน้าเลย เนียนกว่าหน้าคนทำอีก โอเค ทีนี้เราก็จะกลับมาเหมือนเดิม มาตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้เขา ผ่านความร้อนระอุก่อน ให้เขา เย็นกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเนาะ เราก็จะมาทำอย่างอื่นกันว่าเราจะต้องทำยังไง ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าไม่ทำอะไรก็คือกินอย่างนี้เลยก็อร่อยค่ะ หรือจะผ่าครึ่งใส่ครีมเฉยๆก็อร่อยค่ะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ดีไซน์เอาเลยนะคะ แล้วแต่ดัดแปลงเอาเลย แต่นี่เดี๋ยวจะทำ อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาค่ะ เราจะมาทำไส้ครีมกันข้างใน ใส่ครีม วิปครีมค่ะ วิปปิ้งครีม อันนี้อยู่ที่สองร้อยโอ้ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวอ่านดูก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย ปริมาตร อยู่ที่สองร้อย ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เราจะใช้ครึ่งเดียวนะคะ เพราะเราจะใช้ อันนี้จะใช้แค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเราจะใช้ไอ้ในเนี้ย ใช้ทาเฉพาะข้างในตัวเค้กค่ะ ใช้นิดเดียว ใส่น้ำตาลลงชิมก่อน อันนี้มันเป็นของเวจจี้ เวจคีอันนี้เป็นของเวจจี้ เป็นของเวจเทเรียน สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง เพื่อความหวาน เพื่อความอร่อย หวานอย่างเดียวก็ไม่อร่อยนะคะท่านผู้ชม แต่เกลือไปนิดนึง อ่า ปลาเล่มนิดเดียวนะคะ โอเค ทำให้เสร็จก่อนนะ ปดออก ไม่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 เข้มข้นมากนะคะ อันนี้ เราเอาไม่เยอะแล้วเราก็เอาไม่ไม่ปั่นแข็งมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ปาดข้างในเขามาค่ะ ทีนี้เราจะ ละเลงละละเลงละเดี๋ยวหาจานพอดีพอดีหาแผ่น พอดีพอดีเค้กก่อน ตัดค่ะ ท่านผู้ชม เราจะตัดครึ่ง ตัดเลยค่ะ ท่าทางจะนุ่มอยู่นะเนี่ย โอเค นี่ <laughs> ฝีมือตัดเค้กได้แย่มาก นี่ค่ะ เอาวางไว้ในจาน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อันนี้วางขอบได้ อันนี้เอาไปก่อน อันนี้บอกเลย จะทาแต่ข้างใน นุ่ม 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 นุ่มค่ะ นุ่ม นุ่ม นุ่มจริง นุ่มจริง ไม่โกหก นุ่มจริง นุ่มจริง ไม่โกหก โอเค เราจะใส่ เฉพาะตรงกลาง ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเกามันออกนะคะ ไม่ต้องไปเฉือนมันออก แต่ถ้าถ้าใคร ไม่ซีเรียสอะเนาะ แต่ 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 เพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ ครีม ช็อกโกแลตราดข้างบนนี้อีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะ เนี่ย เราก็จะเวฟเข้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นอันนี้มาลอง แล้วเราก็จะ ทำตัว เราไปทำตัว กานาชกันค่ะ เอาไว้ราดข้างบนกัน เนาะ เริ่มข้นแล้วค่ะ ทีนี้ เราจะใส่แผ่นเจลาตินสองแผ่นลงไปสองแผ่นเล็กนะคะ แผ่นไม่ใหญ่ค่ะ แผ่นแค่นี้ นะคะ ใส่ลงไปสองแผ่น แช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำเย็นให้นิ่ม แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่เอ่อตอนเขาร้อนๆอย่างนี้ค่ะ ใส่ไปสองแผ่น แล้วก็ใส่น้ำมันไปอีก ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้ากรัม ตรงนี้ใครจะใส่เป็นเนยก็ได้นะคะ ใส่เนยสักยี่สิบกรัม โอเค ปิดไฟค่ะ รอให้เขาอุ่นตัวอีกนิดนึง ไม่นิดนะคะ เยอะเหมือนกันแหละ เราจะคนให้เขาอุ่นตัวเดี๋ยวเรามาราดกัน ข้างบนเนาะ เป็นหน้านิ่มค่ะ โอเค พักให้เย็นก่อนนะ เย็นแป๊บหนึ่งไม่ใช่เย็นแบบจนแข็งนะคะ มาแล้วเด้อค่ะ อันนี้ ใส่ตู้เย็นไว้ให้เขาเซ็ตตัวเมื่อกี้ ปิดหน้าเขาไว้ไม่ให้หน้าเขาแห้ง โอเค เราจะมาแกะเขา โอ้แม่หกหล่นไหมคะ เกือบไปแล้ว ให้เขาเซ็ตตัวค่ะ อยู่ในนี้นะคะ คนสวย โอเคค่ะ ต้องเปลี่ยนฐาน อันนี้เขาจะเล็กลงหน่อยหนึ่ง อันนี้จะปาก ปากเขาจะกว้างแล้วมันจะหลวมค่ะ มันก็ เค้กมันก็จะร่วงไปหมดน้ำ โอเค อันนี้เย็นเลยนะคะเนี่ย หนืดลงไปนิดนึง ถึงจะเย็นเลยไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ โอเคนะ ราดแล้วนะ มันจะไหลลงข้างล่างช่างมันนะคะ อันนี้ค่ะเป็นแผ่นแผ่นพลาสติก ที่เราวางไว้ เนียนๆโอ้ยไม่หก ระวังจะลื่น แล้วเราก็จะเอา แผ่นฟอยล์เหมือนเดิมค่ะ คลุมหน้าเขาไว้ ไม่ให้หน้าเขาแห้ง โอเคเราจะคุมเขาว่าอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูนะคะ ว่าเราจะทำไงต่อไป โอเคค่ะเอาไปนอนในตู้เย็นก่อนเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เอาออกจาก อันนี้แหละเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้เอาออกแล้วนะจ๊ะทีนี้เราจะแกะ แกะไอเนี้ยแกะพลาสติกเขาออกนะคะรอยต่อก่อน ไม่รู้รอยต่ออยู่ไหน โอเคเจอแล้ว ต้องแบบเบามือเลยนะคะ เสร็จแล้ว แต่งหน้านี้ยังไม่รู้จะแต่งยังไงเลยค่ะแต่ไม่แต่งให้ดูแล้วเนาะเอาแค่นี้เสร็จละ แต่เดี๋ยวจะแต่งอยู่ค่ะแต่ไม่รู้จะแต่งยังไงแต่งมัน แล้วแต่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 ก็แล้วกันเนาะแล้วแต่ใครแล้วแต่มันก็แล้วกันเนาะ ว่าใครจะไปแต่งยังไงใครรัก แบบไหนชอบแบบไหนก็ไปไปแต่งเอาเองนะคะแค่นี้ก็ กินได้แล้วถ้าพูดถ้าพูดถึงว่าถ้ายัง ถ้าถ้าไม่แต่งแล้วนะคะอันนี้คือแค่นี้ก็กินได้แล้วเนี่ย สวยเนียบเนียบเนียน แต่เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันเสร็จจริงๆอีกทีจะลองแต่งดูก่อนแต่ไม่รู้มันจะแต่งแบบไหน โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะแต่ว่าไม่แต่งให้ดูนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง แต่งเสร็จแล้วค่ะ ได้แค่นี้สุดความสามารถ <laughs> เอาไปเก็บดอกไม้ ในสวนมาแต่งแต่งแต่ง แต่งตามใจฉันเลยนะคะ อยากแต่งยังไงก็แต่งกันไปค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จ ช็อกโกแลตขาวค่ะ ราด แล้วก็ เอาดอกไม้มาแต่งแต่ง อันนี้ก็เป็นวิปครีมผสมสีค่ะ ทำง่ายๆเนาะ ออกมาก็โอเคอยู่ เวลากินก็ดึงใบไม้ใบดอกไม้กับใบนี้ทิ้งด้วยนะคะ เป็นใบของบลูเบอร์รี่ค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ.